โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง ขอนำเสนอนวัตกรรมการศึกษา เพื่อการพัฒนาการศึกษา อาร์ ซี ดี โมเดล นำโดย ดอกเตอร์นุชนาถ ยิ้มจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเก้า คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน วิสัยทัศน์ของผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืน ครูจัดการเรียนการสอนตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และน้อมนำแนวพระราชดำริ สืบสานพระราชปณิธาน โดยมีหลักการดำเนินงานดังนี้ คือ อาร์ ซี ดี โมเดล อาร์ การเสริมแรง ซี การร่วมมือ และ ดี การพัฒนา จากหลักการดำเนินงาน อาร์ ซี ดี โมเดล ทำให้เกิดการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ อาร์ ซี ดี โมเดล รัชดาโมเดล เพื่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเจตคติที่ดีทางการเรียนของผู้เรียน โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้ หนึ่ง นักเรียนติดศูนย์ ล มศ มผ เป็นจำนวนมาก พฤติกรรมการเข้าเรียนน้อยลง และผู้ปกครองไม่มีเวลาในการดูแลบุตรหลาน มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ อาร์ ซี ดี โมเดล รัชดาโมเดล และเพื่อศึกษาประสิทธิภาพของรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ อาร์ ซี ดี โมเดล รัชดาโมเดล ขอบเขตการดำเนินงาน ประชากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนใช้รูปแบบออนไลน์และออนแฮนด์ ซึ่งมีช่องทางในการเรียนออนไลน์ ผ่าน คิว อาร์ Code ห้องเรียนออนไลน์ต่างๆ ของคุณครูแต่ละคนดังนี้ รูปแบบการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาพฤติกรรมการเข้าเรียน สอง ร่างรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ อาร์ ซี ดี Model จัดการเรียนรู้โดยใช้ อาร์ ซี ดี Model และประเมินผลปรับปรุงรูปแบบ อาร์ ซี ดี Model ระยะเวลาในการดำเนินงาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และงบประมาณ ห้าพัน บาท แนวคิดและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ปรัชญาพิพัฒนาการนิยม สอง ทฤษฎีการเสริมแรงของสกินเนอร์ และ สาม ทฤษฎีบุคลิกภาพแบบมนุษยนิยมของคาร์ล โรเจอร์ส ผลการดำเนินงาน อาร์ ซี ดี Model รัชดาโมเดล นำมาพัฒนาต่อยอดเป็น ลูกรัชดา สมาร์ท ลดเวลาเรียน เพิ่มทักษะอาชีพ ในช่วงการเรียนการสอนออนไลน์ ในระหว่างการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนเข้าเรียนเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีความพึงพอใจ อาร์ ซี ดี Model รัชดาโมเดล ในระดับมากขึ้นไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์